ไฟเบอร์ซื้อใหม่ครับ <laughs> นี่ไฟเบอร์ใหม่ ของอะไรครับเนี่ย สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับ ผมอยู่ที่หน้างานบ้านเดี่ยวที่พนัสนิคมนะครับ
บามินิมอล
บ้านมินิมอลพนัสนิคมนะครับ วันนี้ทีมช่างเขาทำอะไรบ้างลูก ก็
เขาก็แบบเชื่อมเขาตัดเหล็ก
อ๋อเตรียมทำโรงรถเนาะ เอาเหล็ก
ครับ
มาทำโรงรถแล้วก็ เมื่อวานนี้เขาช่างมาติดอะไรนะที่เราอัปเดตไปติดบัว ที่บ้านหลังที่สองนะครับ
อ๋อ
อืม
แต่ทำไมเขาถึงแบบวางไอ้ขากรรไกรก่อนนะ
อืม
ขากรรไกรลงรถอ่ะ
อะไรนะ
ไอ้ที่มันเป็นเสาอ่ะทำไมเขาถึงวางโครงกระดูกก่อน
เออ
เขาเรียกว่าตัวโครงกระดูกอ่ะ เพื่อให้มันรับน้ำหนักใช่ไหมคะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูเขา
หรือว่าไง
ทำงานกันดีกว่าเนาะ
โอเคครับผม
อืม นี่ไงพิกัดนี้ก็มีช่างเตรียมตัดเหล็ก เชื่อมเหล็กกันอยู่
โอ้
อืม
เชื่อมเหล็ก
บ้านแถวนี้ก็มีอยู่สามหลังนะครับ ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็ เดี๋ยวอนาคตก็จะมีอีกสามหลังตรงนี้ บ้านเราก่อจากอิฐแดงทั้งหลังเนี่ยเนตันเห็นอิฐแดงไหม
ครับผม เห็นครับ เมื่อวานคลิปช็อตแอบไปเล่นกับอิฐแดง
อืม นี่ไงอิฐแดง อ๋อพี่ตันมีคลิปช็อต
พ่อกรยังไม่รู้หรอกว่าหนูแอบเล่นอะไรกันแอบเล่นกับอิฐแดงไง
ครับผม
รอดูในคลิปช็อตได้เลย
นี่ไง ช่างทีมช่างก็ ทำงานกัน
ทำงาน
เตรียมตัดเหล็ก
ตั้งแต่เช้ายัน เย็นปะ
อืม
เออ โอ้ แต่ทำไมเขาถึงแบบ นี่ไงนะ
หืม
วางขากรรไกรก่อนแล้วเขาก็ค่อย พยุงมันนะฮะ
ขากรรไกรคืออะไรลูก
ขากรรไกรก็คือตัวโครงสร้างอะ
นั่งร้านเปล่า
เออใช่นางร้านโอ้เรียก
อืมเขาเรียกนั่งร้าน
เรียกไม่ถูกเลย
<laughs>
นึกว่าหุ่นยนต์
เออ
<laughs> ดูหุ่นยนต์มากเกินไปอย่างนี้แหละ
อ่าเดี๋ยวไปนั่งไปนั่งหลังนู้นหน่อยนั่งเย็นๆตรงนู้น
ไปดู อยู่ในรถก็เย็นไม่ใช่เหรอฮะ
อ่า ไปเดินดู นี่ไง นี่เขาเตรียมตัดเหล็กกันอยู่ อ่ะเดี๋ยวนั่งพักในนี้กัน หญ้าหญ้าไม่ตายเลยเนาะ
ได้ไม่ตายอุดมสมบูรณ์อ่ะ
อืม เออ ยังไงเขาเตรียม ตัดเหล็กทำลงรถ อืม เออ อ่า น้ำให้ชิมหน่อยสิ ชิมหน่อยสิอร่อยไหมเนี่ยน้ำเนี่ย
อะไรนะครับ
เมื่อกี้ไปแวะอะไรกันนะ
เซเว่น
เซเว่นกันนะ
อีเลเว่น
อืม ใช้ได้ใช้ได้ สดชื่น
เออ
ไปดูดิ เมื่อวานช่างบัวมาเนาะ ครับสวัสดีครับ ฮะ ครับครับ เด็กสี มาเมื่อวานทาสี เมื่อวานทาสี ทาสีเหล็กใช่ไหม
ตัดหัวเสากลับมาลูกผมตัดหัวเสาทาสี
ครับ พวกนี้ช่างไฟมาร้อยสาย อ๋อสายไฟเขา ตรงนั้นเขามีมีมีหม้อมิเตอร์แล้วนี่
ครับ
เจ้าของเขาได้แวะมาบ้างไหมครับ
มา
เออเข้าปลายเดือนนู่น
ก็มาวันนั้นวันมา ให้เอา ท่อนั้นจุ่มลงไปข้างใน
ท่ออะไรครับ
ท่อน้ำทิ้งหลังบ้านนั่นนะผมก็เลยตัดเสร็จตัดฝาบ่อ
โอ้
จุ่มไปใน
มัน
ลงในท่อ
ครับ ไฟเบอร์ซื้อใหม่ครับ
ตอนนั้นมันเสีย
<laughs>
ซื้อไม่ใช่
นี่ไฟเบอร์ใหม่ ของอะไรครับเนี่ย
อะไรนะ พัมกินพัมกินอะไรนี่ นครมาไหนเนี่ย
บัว นี่เมื่อวานติดบัวแล้วนะครับ ตรงนั้นนะครับเรียกบัว ด้านข้างนะครับเห็นบัวนะฮะ นี่ก็เป็นบ้านที่เสร็จแล้วนะครับ ข้างๆนี้เขาไถนา น่าจะข้าวขึ้นแหละ ไอ้สายน้ำอยู่ไหนทั้งเด็ด อ๋ออยู่ข้างใน โอเคโอเค โอเคโอเคครับ เดี๋ยวจะไปรดน้ำหน่อย ดูด้านในนะครับ ฉาบเรียบร้อย นี่เป็นประตูโค้งนะครับเข้าครัวตรงนี้เข้าครัวได้ สามนอนสองน้ำนะครับ นี่เขา ฉาบไปแล้ว เตรียม ปูกระเบื้อง เดี๋ยวในหน้างานนะครับบ้านเดี่ยวพนัสนิคมนะครับ เดินกว้างๆกันเลยตรงนี้เป็นครัวนะครับ ด้านหลังก็กว้าง นี่ต่อเติมด้านหลังให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ผู้ที่หาบ้านโซนพนัสนิคมนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง หก สอง สอง สี่นะครับ โอเคครับวันนี้ฝากกด ไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องนะครับ กรชัยสร้างบ้านนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ